ความหมายของทรัพยากรทางทะเล ทรัพยากรทางทะเลคือทรัพยากรธรรมชาติที่พบได้ในทะเลและมหาสมุทร ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น ปลา สัตว์น้ำ สาหร่าย ปะการัง แร่ธาตุทางทะเล และพลังงาน โดยทรัพยากรเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศ เศรษฐกิจ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ ความสำคัญของทรัพยากรทางทะเล เป็นแหล่งอาหารสำคัญของมนุษย์ เช่น กุ้ง หอย ปลา และสาหร่าย เป็นแหล่งรายได้และอาชีพของประชาชน โดยเฉพาะชาวประมงและการท่องเที่ยว ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นแหล่งทรัพยากรทางเศรษฐกิจ เช่น การประมง การขนส่งทางทะเล และพลังงาน ช่วยควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก โดยการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นแหล่งเรียนรู้และวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม อวนผีใต้ทะเลคือ อวนหรือเครื่องมือประมง ที่สูญหายหรือถูกทิ้งลงไปในทะเลโดยไม่ได้เก็บกลับมา แต่ยังคงทำหน้าที่ดักจับสัตว์น้ำต่อไปเองเรื่อยๆ ทำให้สัตว์น้ำติดอวน บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ และก่อให้เกิดปัญหาขยะและความเสียหายต่อระบบนิเวศทางทะเล ปัญหาของอวนติดทะเล สัตว์ทะเลติดอวนและตายโดยไม่จำเป็น เช่น ปลา เต่า โลมา ทำลายปะการังและแนวที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล ทำให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ กลายเป็นขยะทะเลที่ย่อยสลายยาก และสะสมเป็นเวลานาน สร้างอันตรายต่อการเดินเรือหรือกิจกรรมทางทะเล ส่งผลกระทบต่ออาชีพประมง และการท่องเที่ยว
ปัญหาสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ เพราะว่ามีขยะจำนวนมากถูกทิ้งลงสู่ทะเล หนึ่งในขยะที่พบมากที่สุดก็คือเศษอวนหรือเครื่องมือประมงค่ะ Ghost Fishing Net หรืออวนผี ได้แก่เศษอวนและเครื่องมือประมงที่ถูกทิ้งไว้ในทะเลค่ะ ถือเป็นวิกฤตสำคัญของปัญหาขยะทะเลมาโดยตลอด เพราะว่าถูกออกแบบมาให้จับสัตว์น้ำโดยเฉพาะ เป็นหนึ่งในภัยเงียบของท้องทะเลที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เอง แม้มันจะมองไม่เห็นจากผิวน้ำ แต่กลับสร้างความเสียหายมหาศาลต่อระบบนิเวศ สัตว์ทะเลและชีวิตของผู้คนที่พึ่งพาทะเล ข้อมูลจาก Greenpeace Thailand ระบุว่าทุกๆปีมีขยะทะเลที่เป็นเศษอวนใช้แล้ว ถูกทิ้งลงมหาสมุทรมากถึง หกแสนสี่หมื่น ตัน หรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณขยะทะเลทั้งหมดในโลกนี้ เศษอวนเหล่านั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สัตว์ทะเลตายมากกว่า หนึ่งแสน ตัวต่อปี ขณะที่องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกระบุว่าจำนวนปลาที่ลดลง ห้า ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากสาเหตุของซากอวนที่ถูกทิ้งหรือสูญหายในทะเลค่ะ ล่าสุดนักสิ่งแวดล้อมในประเทศกรีซได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ โดยทะเลรอบเกาะทางตอนใต้ของกรีซถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพมากที่สุด แต่ว่าปัจจุบันกลับต้องเผชิญกับภัยเงียบจาก Ghost Net หรืออวนผี ซึ่งก็คืออุปกรณ์ประมงประเภทอวนที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ในทะเล สร้างปัญหาอย่างมากให้กับสภาพแวดล้อมอวนเหล่านี้เป็นภัยร้ายต่อสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล และค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นไมโครพลาสติกที่เป็นพิษต่อระบบนิเวศ นักดำน้ำในพื้นที่เริ่มภารกิจเก็บกวาดอวนผีกันอย่างเข้มข้นค่ะ โดยติดถุงลมลอยน้ำเพื่อยกอวนที่หนักและพันกันเป็นปมออกจากก้นทะเลด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าการปล่อยให้อวนเหล่านี้อยู่ต่อไป หมายถึงการสูญพันธุ์ของชีวิตทางทะเล โดยกลุ่มนักสิ่งแวดล้อมได้ริเริ่มโครงการเก็บกวาดอวนในจุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อป้องกันความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ โดยอวนร้างมักล่องลอยตามกระแสน้ำ จับสัตว์น้ำและย่อยสลายกลายเป็นพลาสติกขนาดเล็กที่เข้าสู่ห่วงโซ่อาหารอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าปัญหาขยะใต้ทะเลนั้นไม่เป็นแต่เพียงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ว่ายังกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร สุขภาพของมนุษย์รวมถึงระบบเศรษฐกิจอีกด้วย ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องร่วมมือกันลดขยะตั้งแต่ต้นทางและตระหนักถึงปัญหานี้ค่ะ
สาเหตุของอวนผีใต้ทะเล อวนขาดหรือหลุดจากเรือระหว่างทำการประมง การทิ้งอวนเก่าหรือชำรุดลงในทะเล สภาพอากาศรุนแรงทำให้อวนหลุดหาย ขาดความรู้และจิตใต้สำนึกด้านสิ่งแวดล้อม การบังคับใช้กฎหมายด้านการประมงไม่เข้มงวด แนวทางการแก้ไขอวนผีใต้ทะเล ส่งเสริมการใช้เครื่องมือประมงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จัดระบบรับคืนอวนเก่าและอวนชำรุด สนับสนุนเก็บกู้อวนผีใต้ทะเล ให้ความรู้แก่ชาวประมงเรื่องอวนผีใต้ทะเล บังคับใช้กฎหมายและควบคุมการทิ้งขยะลงทะเลอย่างจริงจัง